สงสาร แมทภีรนีย์มาก นางรู้จักกับ ไฮโซโพกมาใน10 กว่าปี แล้วก็พี่ชายของไฮโซโพกอ่ะแก๊งเฟอร์บี้อ่ะมีคนหนึ่งอ่ะเป็นเมียของพี่ชายไฮโซโพก คือแมทภีรนีย์เนี่ย ก็อยู่ในแก๊งเดียวกันกับแก๊งเฟอร์บี้ แต่เนี่ย ด้วยความที่นางปากไวไง มีการไปคอมเมนต์ นาง ไปคอมเมนต์นางแมทภีรนีย์ นางปากไวนางก็เลยบอกว่าอ๋อกลัวหลงค่ะ ตอนเนี้ย สงสารมาก แมทภีรนีย์เสียใจมากเครียดมาก เป็นเพื่อนรักกันน่ะ รู้จักกันมา10 กว่าปี ใครที่จะไป ทัวร์ลงแมทอ่ะก็หยุดเถอะ สงสารนาง นางไม่รู้อะไรเลย นางเป็นเพื่อนรักกับไฮโซโพก10 กว่าปีแล้วก็พี่ชายของไฮโซโพกเนี่ย มี แก๊งเฟอร์บี้คนหนึ่งเป็นเมียพี่ชายไฮโซโพก และแมทภีรนีย์อ่ะเขาก็อยู่ในแก๊งเฟอร์บี้นี่ อยู่ในแก๊งเฟอร์บี้นี่ เพราะฉะนั้นน่ะคนที่ไปทัวร์ลงไปด่าแมทก็อย่าด่าเลย เขาก็ยังอยู่กับสงกรานต์รักกันดีช่วยกันทำมาหากิน ไฮโซโพกอ่ะ เขาต้องทำงานเขากินเงินกงสี มันไม่มีมือที่สามอะไรทั้งสิ้น ไม่มีมือที่สามอะไรทั้งสิ้น เพียงแต่ไฮโซโพกอ่ะ เขาอายุ37แล้ว อั้ม44อั้มแก่กว่าไฮโซโพก7 ปี แต่อั้มพัชราภา เขาต้องเปลี่ยนนิสัย ผู้ชายดีๆแบบนี้ เราก็ ต้องถนอมน้ำใจ เพราะเราอายุ44แล้วอะ เราอายุ44แล้วเราต้อง ถนอมน้ำใจ กลับมาคืนดีกันก็จบแล้ว อั้มก็ คืนดีกันไฮโซโพกด้วย คู่ชีวิตแต่ต้องให้อภัยซึ่งกันและกัน เขาบอกแล้วไฮโซโพกก็รักจริงเขาให้เกียรติ เขาเป็นคนดีนะเนี่ย เขาไม่ต้องการให้ใครเสียหายเขารีบออกมาโพสต์เมื่อคืนเลย ใครที่ชอบไปทัวร์ลงแมทภีรนีย์หยุดได้แล้ว แมทเครียดมากน่าสงสาร นางไม่รู้เรื่องอะไรเลยเขารู้จักไฮโซโพกมาตั้ง10 กว่าปี แล้วก็พี่ชายไฮโซโพกเนี่ย ในแก๊งเฟอร์บี้มีคนหนึ่งเป็นเมียพี่ชายไฮโซโพก แล้วแมทอยู่ในแก๊งเฟอร์บี้ หยุดไปถล่มเขาไปทัวร์ลงเขาหยุด เขายังรักกันดีกับสงกรานต์ กินแกงเขียวหวานเนี่ยแกงเขียวหวาน เขียวหวานลูกชิ้น คือสงสารแมทภีรนีย์มาก นางไม่ได้ไปเป็นมือที่สามอะไรเลย
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ